เดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีครับก็ อยู่กันเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้มาลงดันห้านะครับผมระดับ master เราจะมารีวิวดันห้ากันนะครับผมก็ระดับยากสุดนะก็อยู่กับเนทนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเจลินนะครับขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เสียงเบามากเลยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีบรีวิวกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาโอเคไหม
ถึงกับดักสุดแล้วเนี่ย โอเค วิ่ง
ป่ะ
ตอนนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ
เยอะเหรอ
โคตรเยอะ
มันมีสองทางนี่หว่า
เยอะไม่เยอะดูมอนซะก่อน
มันใหญ่มาก
ตีไปตีมาก็กลายเป็นหมาเลยนะ
จริงป่ะ
หมาเยอะมาก
<laughs> ที่เป็นหมาเนี่ยคนไอ้ตัวเราหรือว่าป้า <laughs>
เอิ่มเรื่องนี้ก็ ต้องดูกันอีกที
ไม่ได้รีบช่วยเพื่อนนะเพื่อนจะตาย เพื่อนแต่งตัวตะเท่เลย
ฟันมันเข้าไป อ้าววืด
ขอบลองอีกทางหนึ่งแล้วกัน
อ๋อ เอิ่มหลงทาง
มันให้มาสองทางนี่นะ
อืม
โอ้เต็มเลย
โอ้โหมีแต่แมงมุมผีเกลียดแมงมุม จัดการไปแล้วนาย
เพื่อนเราจะตาย
หมาป่ายังอุตส่าห์ตามไปอีกโอ้โหโคตรเยอะ โอ้ยโดนลุม โอ้ย เหนื่อยมีแต่หมา
มาเยอะมาก
ใครปล่อยออกมา
จะแทงแทงมาแทงมา
โอ้โหตรงนี้เยอะวิ่งกว่า อืม
นะครับผมก็ตีไปถอนหายใจไป
<laughs> เหนื่อยสินะ โหแม่งโคตรเยอะลาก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 แล้วก็ค่อยยิงทีเดียว
มอนถึกนะ
ไม่กวาด
เราตีเบาหรือมอน เรากากเองนะฮะ เทพซ้ำ
โอ้ย
เฮ้ยตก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 ตายเลย
เย้ย
เฮ้ย
ตกไปไหนน่ะ
ตกเหว
เอ้า
<laughs> กำลังวิ่งไป
โอ้นายมาตายก่อนเราได้ไงเนี่ยอืม
ตอนนี้ต้องได้ทำเวลานะครับผมเพราะว่าทำการรีวิวอยู่อ๋อ <laughs> ไม่รู้นะว่าลงไปได้ไงไม่เคยตกเหมือนกันนะครับผมแต่ที่รู้ล่วงตายเลยนะฮะ
โดดผาซะงั้นน่ะ อยู่ๆอยู่ๆอยากฆ่าตัวตายก็ไม่บอก
เรืออัพแล้ว
ตอนนี้ไม่มีทั้งกระทิงมีทั้งหมามีมีครบเลย
เตะซ้ำนะฮะ หมูก็มีนะหมูหมู
มันมีทุกอย่างอ่ะจะถึงลิงแล้วครับ
ตอนนี้กำลังอยู่นี่อยู่เลยตายยาก อ๋อ นี่ไปดีกว่า
นี่ไปดีกว่า โอ้ skill เยอะจนไม่รู้จะใช้อันไหนดี
ไปไหน
นี่ไง แอะ
ตัวลิงนี่รู้สึกเหมือนจะเคยเจอตอนที่มาเล่นใหม่ๆนะ
ด่านแรกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนที่มันให้ฝึก โอ้
อุ้ย
ไม่ได้อาวุธมาอ๋อ
แอะ ไอ้ลิงบ้าเอ้ย ตอนนี้มันมันมันยังไม่ตายหรอกเดี๋ยวมันจะให้เราตาม
ใช่ใช่
โอ้ย
ต้องรีบๆห้า
กระเด็น
หนีแล้วเนี่ย หนีอีกแล้วนะฮะ ลิงกากนะครับผม อ๋อ เจ็บหนัก
ตาม
ไม่เอาไม่เอาของนะ
ไม่เอาอ่ะ
เก็บคนเดียวนะฮะ
เก็บเลยเต็มที่ เผอิญช่องเต็ม
แล้วก็วิ่งตาม สักครู่นะครับ
อ้าวคนภาพไปไหนแล้วนั่น
โอเค มาละ
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่หล่นเลยครับผม
อ๋อคุณตามอีกแล้ว โอ้ย
โอเครีบๆไปฆ่ามัน
ด่านนี้ไม่ชอบเลย
ถึงแล้วนะ
ด่านนี้แรกมากเลย
แหลกเหรอ
เออ ก็รอบที่แล้วที่ลงคนเดียวแม่งโคตรแหลกอะ เพราะมันอยู่ในดันภูเขาไฟ
ตายนะครับ โอ้
ว้า
ถึกไปไหน
อุ้ยมันดูด
ตายสักทีนะฮะ อ๋อ
โอ้นายเก่งมาก
โอเคครับผมงั้นก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมยังไงต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย